นับวูฮิตายนบูฮิตายเอมีโคงมาอยคมีคงมาอยู่คเอมีตาวมาสเคมีตามาสเคนักขงฮานานักของฮานาเอบเซคุจิบเซคุจิตัวหาตัวฮาเอเมซีอบเมีอาบมีนาข่ามีนาข่าเอมีะโล่แมมีะโล่ 咩？诶，你约？诶，咪咪，你约咪咪？诶，巴胡巴胡胡？诶，那卡库吉比鲁，那卡库吉比鲁，雷贝诺鲁，雷贝诺鲁。